The Slasher ฆาตกรต่อเนื่องแห่งวังวนมรณะ The Slasher เป็นหนึ่งในตัวร้ายจากภาพยนตร์ Until Dawn ปี 2025 เขาคือฆาตกรต่อเนื่องที่คอยตามล่าและสังหารเหยื่อที่ติดอยู่ใน Death Loop หรือวังวนแห่งความตายทำให้เขาเป็นภัยคุกคามที่ปรากฏตัวขึ้นซ้ำๆมากที่สุดในวังวนสยองขวัญนี้ The Slasher เป็นปีศาจในคราบมนุษย์ที่สร้างความหวาดกลัวอย่างต่อเนื่อง ให้กับผู้ที่ติดอยู่ใน Gore Valley Welcome Center ซึ่งเป็นศูนย์กลางของการเกิดซ้ำ มันปรากฏตัวขึ้นครั้งแรกในช่วงเปิดเรื่อง โดยสังหารเมลานี่น้องสาวของโคลเวอร์ตัวเอกของเรื่องอย่างโหดเหี้ยม ในขณะที่กลุ่มตัวละคร พยายามหาทางหนีและเอาตัวรอดในแต่ละคืน The Slasher ก็มักจะปรากฏตัวขึ้น เพื่อทำลายความพยายามและสังหารพวกเขาซ้ำๆ ซึ่งค่อนข้างมีบทบาทสำคัญในการกดดันให้กลุ่มตัวละคร ต้องเผชิญหน้ากับการตัดสินใจที่ยากลำบาก ทั้งการเป็นส่วนหนึ่งของเกมจิตวิทยา และการทรยศหักหลังที่เกิดขึ้นภายในกลุ่มตัวละคร โดยเฉพาะเมื่อมีใครบางคนเสนอแนวคิดเรื่องการเสียสละและในคืนสุดท้าย The Slasher จะถูกกลุ่มตัวละครที่เหลือร่วมกันต่อต้านและจัดการลงได้สำเร็จ แต่ก็มีการสันนิษฐานว่า The Slasher อาจจะยังมีชีวิตอยู่ และถูกขังไว้ใน Death Loop เพื่อรอที่จะสังหารผู้เคราะห์ร้ายคนอื่นๆ ที่ติดอยู่ในวังวนมรณะนี้ต่อไปอย่างไม่มีที่สิ้นสุด The Slasher จึงเป็นตัวแทนของความโหดร้ายที่ไม่อาจหลีกเลี่ยงได้ และเป็นสัญลักษณ์ของความสิ้นหวังของผู้ที่ต้องการเผชิญหน้ากับวงจรแห่งความตาย ในภาพยนตร์ Until Dawn นั่นเองครับ